무궁화 꽃이 피었습니다.
ตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหม เดี๋ยวพวกเราจะพาทุกท่านไปเล่นเกมที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือกัน ใครมีอะไรสงสัยถามมาได้เลย สงสัยครับ ภูมิประเทศเนี่ยมันเป็นยังไงครับ อ่า ทิวเขาและภูเขาที่สำคัญเนี่ยที่เราจะไปกัน ก็จะมีทิวเขาเพชรบูรณ์ตะวันออก ทิวเขาดงพญาเย็น ทิวเขาสันกำแพง ทิวเขาพนมดงรัก ส่วนในภูเขาทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือส่วนใหญ่เป็นภูเขายอดราบ มีสองแบบอะได้แก่ ภูเขารูปโต๊ะ ภูเขารูปอีโต้ ส่วนของที่ราบนั้นน่ะเป็นที่ราบขนาดใหญ่ เช่น ทุ่งกระสังในแอ่งสกลนคร ทุ่งกุลาร้องไห้ ทุ่งสำริดในแอ่งโคราช ที่ดอนส่วนใหญ่ภูมิประเทศเนี่ยต่อเนื่องมาจากภูเขาจะมีลักษณะเด่นๆเลยก็คือ โคก โนน เนิน อ้าวแล้วอากาศอะดีไหมอ่ะ สภาพอากาศที่เนี่ยส่วนใหญ่มีภูมิอากาศที่เป็นแล้งมากเลย พื้นดินเนี่ยเป็นทรายไม่กักเก็บน้ำ แล้วทรัพยากรทางธรรมชาติล่ะ มันมีอะไรบ้าง ทรัพยากรทางธรรมชาติก็จะแบ่งเป็นแร่ เช่น แร่เกลือเนี่ยก็ใช้ผลิตเป็นเกลือสินเธาว์เพื่อการบริโภคในท้องถิ่นและขายไปยังในประเทศ เกลือหิน ส่วนของดินน่ะดินก็จะเป็นดินทรายซะเป็นส่วนใหญ่ เอ้าแล้วมีแม่น้ำให้พวกเราเล่นไหมล่ะ แม่น้ำที่สำคัญน่ะมีหลายสายเลยถ้าจะลงไปเล่นกัน เช่นแม่น้ำโขงแม่น้ำชีแม่น้ำมูลแม่น้ำสีสงคราม แล้วมันมีจังหวัดอะไรมั่งล่ะฮะ จังหวัดเนี่ยก็มีเยอะแยะเลยเช่นกาฬสินธุ์ขอนแก่นชัยภูมินครพนมนครราชสีมาบุรีรัมย์มหาสารคามมุกดาหารยโสธรร้อยเอ็ดเลยศรีสะเกษสกลนครสุรินทร์หนองคายหนองบัวลำพูอำนาจเจริญอุดรธานีอุบลราชธานีและบึงกาฬ เอ้าแล้วพวกเราจะกินอะไรกันล่ะ เดี๋ยวพวกเราจะเตรียมให้อาหารเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นข้าวเหนียวปลาร้าส้มตำกินกันได้หรือเปล่า แล้วมีอุทยานแห่งชาติไหมว่าเล่นเกมเสร็จแล้วจะไปกางเต็นท์ต่อน่ะ ก็มีเยอะแยะเลย ถ้าจะไปกางเต็นท์นะนะอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็น่าไปอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเนี่ยอุทยานแห่งชาติป่าหินงามอุทยานแห่งชาติภูเวียงอุทยานแห่งชาติผาแต้มอุทยานแห่งชาติทับลานอุทยานแห่งชาติภูจองนายอยอุทยานแห่งชาติภูลังกาโอ้เยอะแยะเลย พวกเราพร้อมแล้วแหละพาไปเล่นเกมเลย เดี๋ยวจะได้สนุกกันขอให้โชคดีทุกคน
무궁화 꽃이 피었습니다.